เมื่อวันศุกร์ที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมานั้นนะคะ ผู้นำของตุรกีได้ออกมาเปิดเผยว่า ตุรกีอาจคัดค้านฟินแลนด์และสวีเดน ในการที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกของนาโต้โดยอ้างว่าการอนุมัติให้ทั้งสองชาตินี้เข้าร่วมเป็นพันธมิตร จะเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ของนาโต้โดยประธานาธิบดีแอร์โดกันของตุรกีกล่าวอ้างถึงความกังวลเกี่ยวกับการปรากฏตัวของผู้ก่อการร้ายในแถบประเทศสแกนดิเนเวีย ซึ่งความกังวลใจของผู้นำตุรกีก็ได้สอดคล้องกับคำกล่าวที่เขาเคยกล่าวอ้างไว้ก่อนหน้านี้ว่า ผู้สนับสนุนกลุ่มติดอาวุธชาวเคิร์ดแบ่งแยกดินแดน ที่ต่อสู้ในกลุ่มภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ของตุรกี ได้รับอนุญาตให้เดินเตร็ดเตร่อย่างอิสระในบางส่วนของยุโรป ความคิดเห็นของผู้นำตุรกีนี้ก็มีขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีและนายกรัฐมนตรีของฟินแลนด์ ได้ออกแถลงการร่วมกันในวันพฤหัสบดีที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมา เกี่ยวกับการสนับสนุนให้ฟินแลนด์สมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับนาโต้โดยคาดว่าจะมีการตัดสินใจที่เป็นทางการในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ค่ะ โดยการสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับนาโต้นั้น ทั้งฟินแลนด์และสวีเดน จะต้องได้รับสัตยาบันจากรัฐสมาชิกทั้ง 30 ประเทศ ซึ่งตุรกีเองนั้นก็เป็นสมาชิกของนาโต้มาตั้งแต่ปี 1952 เป็นต้นมา ทางด้านของฟินแลนด์เองนั้น เปกา ฮาวิสโต รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ และก็ประธานคณะกรรมการกิจการต่างประเทศ ก็ได้กล่าวในช่วงค่ำของวันศุกร์ที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมาว่า การให้สัตยาบันของนาโต้นั้นจะต้องดำเนินการไปทีละขั้นตอน ซึ่งในกระบวนการเช่นนี้เราจะต้องอดทน เพราะสิ่งต่างๆนั้นไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันเดียว ก็ต้องคอยติดตามดูกันต่อนะคะว่ากระบวนการแล้วก็ขั้นตอนนั้นจะดำเนินการไปรวดเร็วแค่ไหน และคาดว่าทั้งสองชาตินี้จะทำการยื่นใบสมัครเพื่อเป็นสมาชิกต่อองค์การนาโต้ภายในสัปดาห์หน้านี้ค่ะ